อีก operation หนึ่งที่เป็นดำริของท่านผู้บัญชาการที่ให้แต่ละหน่วยเนี่ยช่วยกันทำเรื่องนี้ขึ้นมาเราทำเรื่องนี้กันมาอยู่ประมาณสักเกือบสองเดือนนะครับ operation นี้เนี่ยเราไป ตั้งสมมติฐานเรื่องของการสืบค้นบุคคล สัญชาติต่างๆที่เข้ามาในประเทศไทยนะครับ โดยเราเรา ให้ หลักของการ สืบค้นว่าเป็นบุคคลที่เดินทางเข้ามาในประเทศไทยโดยมีสองสัญชาติขึ้นไปนะครับ เราก็สั่งการไปที่กองบังคับการสืบสวนสอบสวนในการตั้ง ตั้งทีมในการวิเคราะห์เรื่องพวกนี้ขึ้นมาเราดึงข้อมูลในระบบออกมาว่าบุคคลที่เข้ามาในในประเทศไทยนั้นเนี่ยมีบุคคลต่างๆที่มีสองสัญชาติขึ้นไปเนี่ยเท่าไหร่นะครับจนเราพบว่ามีบุคคลนี้เนี่ยที่เดินทางเข้ามาในในประเทศไทยลักษณะสองสัญชาติเนี่ยประมาณหนึ่งร้อยสิบเจ็ดคนที่พบนะครับ พอเราพบเลขหนึ่งร้อยสิบเจ็ดคนเราก็เอาข้อมูลเนี่ยมาทำการตรวจสอบกับต่างประเทศว่ามีหนึ่งร้อยสิบเจ็ดคนที่มีถือหนังสือเดินทางสองสัญชาติขึ้นไปนั้นเนี่ยมีความต้องการหรือมีการกระทำผิดในต่างประเทศหรือไม่ เราพบว่ามีบุคคลเหล่านี้ที่เคยเดินทางมาในประเทศไทยนั้นเนี่ยมีบุคที่กระทำความผิด เคยกระทำความผิดในต่างประเทศทั้งหมดสิบเจ็ดคนนะครับ ตรวจสอบล่าสุดจนณปัจจุบันนี้นะครับ สามคนนะครับสามรายอยู่ในประเทศไทย เราจึงมี operation นี้ขึ้นมาในการจับกุมนะครับ ในส่วนของที่เหลือนะครับอีกร้อยอีกสิบสี่คนนั้นเนี่ยเราได้ขึ้นระบบไว้แล้วนะครับว่าเมื่อไหร่มีกรณีเข้ามาหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยเราจะมีการดำเนินการตามกฎหมายซึ่งสามารถที่จะดำเนินการได้เนื่องจากว่าเราดำเนินการในตามพรบเข้าเมืองไว้ทั้งหมดแล้วนะครับ ใน operation นี้นะครับเรา รวมถึงการดูเรื่องการกระทำความผิดกฎหมายอื่นๆที่ไม่เกี่ยวกับต่างประเทศใน
คือพี่น้องสื่อมวลชนนะครับ ก็วันนี้ก็จะเป็นการแถลงข่าว นะครับ การดำเนินการจับกุม overstay นะครับ ซึ่งมีมีบางรายที่ถือพาสปอร์ตสองสัญชาตินะครับ และเป็นเป้าหมาย ที่เดินทางเข้ามาแล้วก็มีการเชื่อมโยงกับการกระทำผิด แล้วก็มีหมายจับของประเทศต้นทางนะครับ ซึ่งเป็นไปตามนโยบายของท่านนายกรัฐมนตรี นะครับ รวมถึงท่านผบตรและท่านลอยนะครับ ที่คุมสตม ให้ทางสตมเนี่ยดำเนินการนะครับ สืบสวนจับกุม บุคคลพวกนี้อย่างเด็ดขาดนะครับ ก็เป็นอีกมิติหนึ่งที่สตมมีผลการปฏิบัติงานโดยในส่วนของ การดำเนินการควบคุมอำนวยการก็ทางท่านรองพัฒนะนะครับ แล้วก็ทางท่านผู้การธนิตนะครับ ผู้การสืบดำเนินการ รายละเอียดก็เหมือนเดิมนะครับ และเดี๋ยวก็ ตอบข้อซักถาม นะครับ ก็ขอเชิญท่านรองพัฒนะนะครับ ได้กรุณาให้ข้อเท็จจริงกับทางสื่อครับผม
ในส่วนของแนวชายแดนเนี่ยครับในการทำงานของของสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองเนี่ยเราเราดูอยู่แล้วนะครับในเรื่องของการเดินทางเข้าออกเราก็กำชับในเรื่องของการดูเรื่องของคนเข้าออกซึ่งมีพฤติการนะครับต้องอธิบายอย่างนี้ในมุมมองของสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองในอำนาจหน้าที่เนี่ยเราดูตรงนั้นแต่ถ้ากรณีที่เราพบว่ามันมี อะไรที่มันไปเชื่อมโยงเกี่ยวกับการพนันออนไลน์เราต้องประสานหน่วยงานหน่วยงานที่เขารับผิดชอบด้านนี้ครับ
นะครับคำสั่งให้ออกตั้งแต่วันที่เก้าวันนี้วันที่สิบก็มาเล่าให้ฟังว่าผู้กำกับเขาอ่าอ่าอนุญาต อนุญาตให้ลาออกจากราชการด้วยเหตุที่ว่าไปดูแลบิดาที่ชรา ก็เป็นสิทธิ์ของเขาครับครับ
ในส่วนตอนนี้ครับก็จะมีเรื่องของการปราบปรามเรื่องเว็บพนันเป็นจากคำสั่งของสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับ ทางตมเองเรามีในเรื่องของแนวชายแดนที่มีการข้ามไปข้ามมาของกลุ่มที่ทำพนันตรงนี้ด้วยไหมครับ
เดินทางไปประเทศ
น่ะ
นะไปไต้หวันเพราะมีความสนิทสนมเออฮ่องกงฮ่องกงพูดผิดพูดผิดค่ะ
ไต้หวันอะไรฮ่องกง ผมก็นั่งทำงานที่นี่ก็เนี่ยเนี่ยก็คือกระแสนะก็ไปเรื่อยอ่ะนะครับผมผมถึงบอกว่าหลายๆครั้งที่ราชการโดนกระแสกระหน่ำแต่ว่ามันมันเป็นสังคมของสื่อนะครับก็ใครใครจะพูดอะไรไปเราก็มีความจริงใจในการทำงาน นะครับแล้วเราก็ทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุดเราไปห้ามเขาไม่ได้ นะครับผมก็อยู่ที่ทำงานตลอดไม่ได้ไปไหนก็ประชุมกันตลอดก็อยู่กับน้องๆน้องๆก็ไปทำงานตามหน้าที่ นะครับแล้วบอกผมไปฮ่องกงนะครับ ไม่ไม่ได้ไปอยู่ที่ประเทศไทยนี่แหละนะครับเห็นเห็นแล้วเห็นแล้วแต่ว่า เนาะ ทุกคนก็คงเข้าใจเรื่องของสังคมสื่อนะครับ
แสดงว่าไม่ได้มีการส่งใครไปเป็นตัวแทนด้วยใช่ไหมคะ
ส่งตัวแทนผมไม่มีตัวแทนผมไม่ใช่เอเย่นต์ นะไม่มีไม่มีคือไปตรวจสอบประวัติผมได้นะครับ นะครับไปถามน้องๆลักษณะการทำงานของผมได้คือผมไม่ได้ไปเกี่ยวข้องอะไรนะครับจะเกี่ยวข้องกรณีของเผอิญ ผู้กองไบร์ทเขามาอยู่ในสังกัดของสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองก็แค่นั้นเองแล้วตอนนี้น้องเขาก็ผู้กองไบร์ทเขาก็ลาออกไปแล้ว นะครับก็เป็นสิทธิ์ของเขาเขาลาออกแล้วก็ทางต้นสังกัดก็มีคำสั่งให้ออกเขาเรียกว่าให้ลาออกนะครับตั้งแต่วันที่เก้ากุมภาพันธ์แล้ว ครับผมให้สัมภาษณ์เนี่ยผมก็รู้ตัวนะ คือเราทำผิดเราก็รู้ตัวแล้วผมก็ไปขอโทษน้องเพราะฉะนั้นก็กราบเรียนฝากไปทางสื่อนะครับแล้วก็ทุกภาคส่วนของสังคมด้วยนะครับว่าคำพูดของผมบางคำพูดเนี่ย มันน่ามันไม่เหมาะสม นะครับ นะครับแล้วก็เกิดให้เป็นกระแสไวรัลใน TikTok อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ผมก็พร้อมรับคำตำหนินะครับแล้วก็น้อมรับมาเป็นบทเรียนนะครับในการปรับปรุงคำพูดแล้วก็บุคลิกให้มีความเหมาะสมนะครับก็ต้องเรียกว่า ขอโทษด้วยความจริงใจนะครับผ่านไปทางอาจจะไปกระทบกระเทือนจิตใจน้องเขานะครับแล้วทำให้ทุกภาคส่วนมองมอง ผิดไปนะครับ ก็ต้องขอโทษด้วยนะครับ ฝากไปทางสื่อด้วย คำถามมาเลย เพิ่มเติมนิดนึงนะครับ คือเมื่อเมื่อสักครู่สื่อถามว่า เอ๊ะ เราเราจับเขาแล้วเราได้อะไรใช่ไหม คือมันเหมือนกับเป็นการตัดโอกาสอะนะครับ เพราะเราไม่รู้ว่าเขาจะกระทำผิดหรือเปล่า แต่เขาเคยกระทำผิดที่ประเทศต้นทางคือประเทศจีน มีหมายจับเราก็จับ ก็คือตัดโอกาสนะครับ
ท่านจะบอกว่าเป็นการป้องกัน ไว้ก่อน
ก็ประมาณนั้นนะครับ เพราะว่าตรงเนี้ย เราเราต้องเข้าใจว่าโลกมันพัฒนาไปไกลแล้วนะครับ แล้วก็ในส่วนของอาชญากรรมเขาก็อาชญากรเขาพัฒนา นะครับ เพราะฉะนั้นประเด็นก็คือบางบางบางกรณีเนี่ยเขาถูกยกเลิกหนังสือเดินทางของประเทศต้นทาง เพราะเขารู้ นะครับเขาก็หาทางนะครับ เพราะฉะนั้นประเด็นก็คือในเมื่อหาทางเข้ามาประเทศไทย ทางท่านนายกรัฐมนตรีเนี่ยท่านก็กำชับหลายครั้งแล้วอย่าให้ประเทศไทยเป็นฐานในการกระทำความผิดโดยเฉพาะอาชญากรข้ามชาตินะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้พอคนเดินทางด้วยพาสปอร์ตที่มันผิดสังเกต นะครับ เราก็มาดำเนินการสืบสวนนะครับ มันก็เป็น operation ซึ่ง operation เนี้ยก็ทางท่านรองเม่นก็บอกแล้วว่าเกาะติดมานานนะครับ มันก็เลยเกิดการจับกุมขึ้นมานะครับ เพราะฉะนั้นเขาเดินทางไปด้วยหนังสืออีกประเทศหนึ่ง นะครับ ซึ่งซึ่งมีหลายๆกรณีนะครับ มันเลยเป็นจุดสังเกต
กลุ่มทุนจีนสีเทาหรือแม้แต่คนจีนที่เป็นลักษณะของอาชญากรเนี่ย ถึงต้องใช้ หนังสือเดินทางที่เป็นสัญชาติ เออทำไมคะเพราะอะไร
คือคืออย่างนี้ครับ คือมันมันไม่ใช่อาจจะไม่ใช่ประเทศนี้ประเทศเดียวนะครับ มันมี หลายๆประเทศที่เขามีเขาเขามี เขามีการการอยากให้คนเข้าไปอยู่ในประเทศของเขาอย่างประเทศเล็กๆหมู่เกาะประเทศเล็กๆหลายๆประเทศเนี่ยเขาอยากให้คนไปอยู่ในประเทศของเขาก็เป็นช่องทางที่ทำให้คนเนี่ยที่อาจจะแอบแฝงมาในรูปแบบของอาชญากรเนี่ยเข้าไปอยู่ได้เข้าไปเดินเข้าไปในในสู่ระบบพวกนี้ได้เพราะว่าประเทศพวกอย่างวานูอาตูเนี่ยเขามีประชากรหลักหมื่น นะครับเกาะก็ไม่ได้ใหญ่อะไรก็ก็เป็นเหตุหนึ่งที่ที่เราที่เราพบเห็นนะครับยังยังจริงๆยังยังมีอีกหลายๆประเทศด้วยกันครับ มันเป็นเป็นเคสต่อเคสอย่างเช่นกรณีที่พิสูจน์ได้ว่าเคสเนี้ยในการกระทำความผิดและทรัพย์สินที่เอาเข้ามาเนี่ยมีการเอาเข้ามาจริงแล้วก็มีการทรัพย์สินต่างๆเหล่านี้เป็นทรัพย์สินที่หลอกมาจากประเทศจีนจริงเนี่ยเราก็มีการคืนกลับไปให้เขา อย่างบางกรณีที่เรายังพิสูจน์ไม่ได้ก็คงจะต้องมาคุยกันในระหว่างประเทศว่าเงินเหล่านี้เนี่ยมันเกิดขึ้นมาในส่วนไหนมันก็คงต้องมานัดมานั่งไล่ transaction ของการเงินอีกครั้งหนึ่งครับแต่แต่ละเคสอาจจะไม่เหมือนกันครับอย่างอย่างถ้าจำได้ว่าคราวที่แล้วเมื่อวันจันทร์เนี่ยเรามีการยึดเงินมาเงินชุดนั้นเนี่ยทางจีนเขายืนยันว่าเป็นเงินที่เขาขนมาจริงแล้วก็ ทำบันทึกมอบทั้งหมดเนี่ยให้กับตัว ตัวผู้ต้องหารับไปพร้อมกับทางจีนรับไปแล้วให้เขาไปดำเนินการในส่วนที่เกี่ยวข้องต่อไปครับ
คืนไปแล้วเนี่ย
แล้วเราได้อะไรกลับมานะคะในเมื่อเขาก็ไม่ได้ทำความผิดในบ้านเรา
คือคือสำหรับเคสที่ไม่ได้กระทำความผิดในบ้านเราเราก็ทำให้เขาในมุมกลับกัน กรณีที่เรามีผู้ต้องหาเราไปทำความผิดในประเทศเขาเนี่ยเขาก็ต้องช่วยเราเหมือนกันอย่างถ้าจำได้ในอดีตเคยเราทำเคยทำคดี call center ที่ call center ไปอยู่ในประเทศจีนผมเองก็ไปเอาผู้ต้องหาตรงนี้กลับมาห้าสิบคนจีนเขาก็ช่วยเราในประเด็นนั้นกลับกันเช่นกันครับ
กลุ่มผู้ต้องหาถ้า
นะคะเออที่บอกว่าเป็นผู้นำองค์กร เอ็ม แอล เอ็ม เนี่ยคือคนไหนอะคะแล้ว เอ็ม แอล เอ็ม คืออะไรช่วยขยายความนิดนึงค่ะ
สำหรับผู้นำองค์กร เอ็ม แอล เอ็ม ก็คือนายเสี่ยวนะครับคดีแรกที่เปิดมาเมื่อกี้คือคนนี้นะครับ องค์กร เอ็ม แอล เอ็ม เป็นองค์กรที่ตั้งขึ้นที่ประเทศจีน ลักษณะของการตั้งองค์กรนี้ขึ้นมาเพื่อมีการเอาไว้สำหรับการฉ้อโกงโดยเฉพาะนะครับรูปแบบของการฉ้อโกงก็จะเป็นเรื่องของการหลอกเงินคริปโตเทรดเงินคริปโตนะครับเป็นการสร้างแอปพลิเคชันขึ้นมาแล้วก็มีการหลอก โดยการเทรดเงินแต่ไม่มีการเทรดจริงนะครับก็มีการหลอกให้หลงเชื่อแล้วก็ทำให้เห็นว่ากราฟของ ขบวนการเนี้ยมันมีการลงทุนแล้วก็มีการได้รับผลประโยชน์ตอบแทนจริงก็มีการหลอกคนเข้ามาเรื่อยๆในส่วนนี้เนี่ยที่เราเราบอกว่ามีความเสียหายอยู่ประมาณร้อยล้านเนี่ยเป็นข้อมูลที่ทางจีนแจ้งเราเข้ามานะครับในส่วนเขาเองเขาก็ทำการบ้านในส่วนคดีนี้ต่อด้วยเหมือนกันว่า ในการขยายผลของเขาเป็นอย่างไรของเราเป็นอย่างไรก็เอาจะอาจจะเอามาเพิ่มเติมแล้วก็ขยายผลกันได้ต่อไปในอนาคตครับ
ท่านคะมีความสงสัยมันมาหลายเคสแล้วกรณีที่เขา ทำผิดในประเทศจีนแล้วหนีมาบ้านเราทรัพย์สินเขาขนมาบ้านเรา แล้วอย่างนี้เราต้องคืนทรัพย์สินในส่วนนั้นคืนไปให้ทางการจีนไหมคะหรือว่ายังอยู่ในประเทศไทย
ในคดีนี้ไปเนี่ยเราเองเนี่ยเราจัดทีมที่ ให้เป็น ดูแลแต่ละคดีนะครับเนื่องจากคดีนี้เราเพิ่งจับไปเมื่อวานนี้แล้วก็ ขณะนี้เนี่ยอยู่ระหว่างขยายผลในในทุกๆคดีนะครับไม่ว่าจะเป็นทรัพย์สินก็ดีไม่ว่าจะเป็นความเชื่อมโยงของการให้ความช่วยเหลือในรูปแบบขององค์กรก็ดีในเรื่องของการทำมาหากินทำธุรกิจก็ดีทุกคดีเนี่ยเป็นลักษณะเดียวกันก็คือเป็นเรื่องของการที่ มีการเข้ามาอยู่ในประเทศไทยและมีการนำเงินเข้ามาและเอามาทำธุรกิจขึ้นมาในประเทศไทยนะครับ ลักษณะของการฟอกเงินหรืออะไรก็ดีที่มันจะมีการติดตามมาแต่ละคดีเนี่ยก็ก็คงจะต้องรอดูต่อไปว่าในการขยายผลแต่ละคดีที่เป็นคดีสำคัญเหล่านี้เนี่ยมันจะมีความเชื่อมโยงไปที่ใครมีความเชื่อมโยงไปที่ผู้ให้ความช่วยเหลืออย่างไรนะครับหรือว่าทรัพย์สินต่างๆที่เอาเข้ามาเนี่ยตอนนี้อยู่ระหว่างเร่งดำเนินการในการขยายผลในในทุกคดีรวมถึงคดีที่ ผู้ต้องหาเนี่ยเรายังจับไม่ได้เนื่องจากว่าในขณะนี้เนี่ยเขาเดินทางออกนอกประเทศเนี่ยทั้งหมดอยู่ในลิสต์แล้วก็เตรียมการไว้สำหรับการขยายผลเพื่อ ให้การดำเนินการเป็นในรูปแบบเดียวกันแล้วก็เป็นเรื่องของ อาชญากรรมที่เกิดขึ้นเอาเข้ามากระทำความผิดในประเทศไทยหรือกระทำความผิดที่ต่างประเทศมีความเชื่อมโยงเนี่ยมันจะได้เป็นการกวาดล้างลักษณะของตามยุทธการที่ตั้งไว้คือการยุทธการกวาดล้างมังกรซ่อนกายนะครับก็ในรายละเอียดอื่นก็ถ้ามีอะไรก็เดี๋ยวขออนุญาตเชิญสื่อมวลชนอีกครั้งขออนุญาตเชิญท่านผู้บัญชาการครับ
เป็นผู้บังคับบัญชานะครับ แล้วก็พี่ๆสื่อมวลชนทุกท่านครับ อของตัวบุคคลคนแรกนะครับ บุคคลต่างชาติคนแรกเนี่ย เป็น ชื่อนามสมมติชื่อนายเสี่ยวนะครับ มีพฤติการกระทำความผิดเกี่ยวกับแชร์ลูกโซ่นะครับ มีความมีความเสียหายทั้งหมดเนี่ยประมาณ สิบห้าล้านหยวนนะครับ นายเสี่ยวเนี่ย ได้ถือหนังสือเดินทางสองสัญของทั้งสองสัญชาติครับ มีหนังสือเดินทางสัญชาติจีน แล้วก็หนังสือเดินทางของสัญชาติวานูอาทูนะครับ ได้มาพำนักอยู่ในประเทศไทยของเรา ทางบก.สืบเราเนี่ยได้ดำเนินการ เพิกถอน วีซ่าของนายนายเสี่ยวเองครับ ตัวตัวนายเสี่ยวเองได้ใช้หนังสือเดินทางวานูอาทูเข้ามานะ ได้ทางบก.สืบเราได้เพิกถอน หนังสือ เพิกถอนวีซ่าของตัวนายเสี่ยว แล้วก็ดำเนินการจับกุมครับได้ที่ ย่านพระรามเก้าครับ ได้นำตัวของนายเสี่ยวมาเพื่อแจ้งว่า ตัวนายเสี่ยวเองเนี่ยได้ถูกเพิกถอนวีซ่า แล้วก็ นำตัวนายเสี่ยวเนี่ยไปที่กองกำกับการสามนะครับ เพื่อทำการผลักดันตัวต่อไปนะครับ ขอขอ ต่อไปนะครับเป็น บุคคลต่างชาติสัญชาติจีนนะครับ ชื่อนายลีอายุ สามสิบสาม ปีนะครับ นายลีเองเนี่ยก็ถือหนังสือเดินทางทั้งสองสัญชาติเหมือนกัน สัญชาติจีนแล้วก็วานูอาทูนะครับ นายลีเนี่ย มีพฤติการกระทำความผิดเกี่ยวกับการฉ้อโกงนะครับ ความเสียหายประมาณ หก ล้านหยวนนะครับ ได้มา หลบซ่อนอยู่ในประเทศไทยของเรานะครับ ก็ทางบก.สืบสตม.เราเนี่ยก็ได้ทำการ เพิกถอนวีซ่า แล้วก็ติดตามจับกุมตัวนายลีนะครับ ได้ที่หมู่บ้านหรู แถวย่านพัฒนาการนะครับ ทางบก.สืบเราเองเนี่ยก็ได้แจ้งว่า ได้แจ้งต่อนายลีนะครับ ว่านายลีเองเนี่ยถูกเพิกถอนวีซ่าแล้วนะครับ แล้วก็ได้นำตัวนายลีเนี่ย มาที่ กองกำกับการสามเพื่อรอการผลักดันต่อไปนะครับ ต่อไปนายเฉินครับ นายเฉินเองเนี่ยมีพฤติการกระทำความผิดเกี่ยวกับการฉ้อฉ้อโกงนะครับ ซึ่งนายเฉินเองก็มี หนังสือเดินทางของทั้งสองสัญชาติเช่นกันนะครับ สัญชาติทั้งสัญชาติจีนแล้วก็สัญชาติวานูอาทู นายเฉินเองเนี่ยความเสียหายรวมๆแล้วประมาณ ยี่สิบ ล้านหยวนนะครับ ซึ่งทางบก.สืบเองก็ได้ ดำเนินการติดตามตัว ของ นายเฉินนะครับ ได้จับกุมได้ที่แถวย่านสีลมครับ เขตบางรักนะครับ เราก็ได้ทำการแจ้งว่านายเฉินเองเนี่ย ถูกเพิกถอนวีซ่าไม่สามารถอยู่ในราชอาณาจักรไทยเราได้นะครับ จึงนำตัวมาที่กองกำกับการสามและรอการผลักดันต่อไปครับ
ครับก็มีการระดมแล้วก็แบ่งเป้าหมายออกไปให้ทุกกองบังคับการเนี่ยรับผิดชอบ มีการจับกุมมาทั้งหมดปัจจุบันคือ ห้าสิบแปด รายนะครับ ที่อยู่ในประเทศไทยและมีความผิดในเรื่องของ overstay ก็ดีในเรื่องความผิดอื่นก็ดี ทั้งนี้ทั้งนั้นทั้ง operation นี้เนี่ยก็จะมีการดำเนินการผู้ต้องหาทั้งหมดเนี่ย ห้าสิบแปด รายด้วยกันนะครับสำหรับคดีสำคัญทั้งหมด สาม คดีที่มีการมีความต้องการตัวจากต่างประเทศ เดี๋ยวเราจะเอาคดีนี้มาขึ้นชาร์ตให้กับพวกพี่น้องสื่อมวลชนดูว่าแต่ละคดีเป็นอย่างไรนะครับ ก็จะเป็นผู้ต้องหาสามคนนี้จะเป็นการกระทำผิดซึ่งต่างกันไป ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเรื่องของการฉ้อโกงเรื่องของการแชร์ลูกโซ่ แล้วก็เป็นเรื่องของการที่ไปหลอกเงินเข้ามานะครับก็ขออนุญาตโปรยหัวข้อมูลไว้ตรงนี้ก่อนที่เหลือเดี๋ยวจะให้น้องๆเนี่ยมาอธิบายที่หน้าชาร์ตอีกครั้งขออนุญาตเชิญท่านผู้ชาอีกครั้งว่ามีอะไรเพิ่มเติมในประเด็นตรง operation นี้ไหมครับ